ครัวบ้านๆมาม้ากับลูกรุจขอเสนอเมนู ลูกเดือยน้ำมะพร้าวอ่อน
ลูกเดือยต้มแล้ว พุทราต้มแล้ว มะพร้าวอ่อน น้ำตาล
เริ่มต้นจากนำลูกมะพร้าวอ่อนมาเฉาะเพื่อเอาน้ำออกครับ จากนั้นนำน้ำมะพร้าวที่เทใส่ภาชนะเอาลงไปต้มใส่หม้อแบบนี้ครับ ระหว่างนี้ให้ทำการขูดเนื้อมะพร้าวอ่อนออกมาเป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลยครับ จากนั้นนำเนื้อมะพร้าวลงไปต้มพร้อมกับน้ำมะพร้าวอ่อนครับ แล้วใส่น้ำตาลทรายขาวเล็กน้อย ต่อมาใส่ลูกเดือยต้มสุกลงในน้ำมะพร้าว คนวัตถุดิบทั้งหมดในหม้อให้เข้ากันดีครับ ต่อมาทำการต้มพุทราจนสุก แล้วนำไปใส่ลูกเดือยน้ำมะพร้าวอ่อนของเรา จากนั้นตักลูกเดือยน้ำมะพร้าวอ่อนใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลูกเดือยน้ำมะพร้าวอ่อน หากท่านผู้ชมตักเข้าปากไป รับรองว่า หอเจี๊ยะแน่นอนครับ